สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ทันข่าว 9 โมง ThaiPBS 28 มิถุนายน 2554 กับดิฉันจีรชาตาเอี่ยมรัศมีนะคะระยะนี้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือใกล้กับแนวเชิงเขาต้องเพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าค่ะต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลงและสัญญาณเตือนตามธรรมชาติอย่างเช่นปริมาณน้ำฝนที่มากจนเกินปกติลักษณะของกระแสน้ำเพราะว่าระยะนี้ยังคงมีมรสุมที่ผ่านประเทศลาวและตอนบนของภาคเหนือทำให้ตอนนี้ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกยังมีฝนตกหนักค่ะรวมทั้งวันนี้คณะรัฐมนตรีจะประชุมสรุปความเสียหายและความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในระยะนี้ด้วยนะคะส่วนที่จังหวัดน่านตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาชาวบ้านต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังระดับน้ำค่ะเพราะกังวลว่าฝนที่ตกหนักอาจทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นโรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดน่านประกาศหยุดเรียนไม่มีกำหนดเช่นเดียวกับสถานที่ราชการก็ต้องย้ายที่ทำการชั่วคราวเพราะว่าถูกน้ำท่วมสูงล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดน่านประกาศให้พื้นที่ 15 อำเภอเป็นเขตภัยพิบัติจากสถานการณ์น้ำท่วมแล้วโดยมี 6 อำเภอที่ประสบปัญหาหนักระดับน้ำบางแห่งสูงกว่า 2 เมตรและตอนนี้ประชาชนในบางพื้นที่ขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณเวนไตชัยวงศ์ผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS รายงานมาจากจังหวัดน่านค่ะคุณเวนไตคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้สถานการณ์น้ำที่น่านเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมอยู่แถวถนนเทวราชนะครับซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจของจังหวัดน่าน ตอนนี้นะครับระดับน้ำบางแห่งนั้นสูงกว่า1 เมตรครับขณะที่ตามตรอกซอกซอยต่างๆนะครับซึ่งเป็นที่ลุ่มระดับน้ำสูงกว่า2
ค่ะ
เมตรครับ รถยนต์ขนาดเล็กนะครับไม่สามารถสัญจรไปมาได้ส่วนชาวบ้านที่มีเรือนะครับก็พายเรือออกมารับแจกน้ำและก็อาหารจากหน่วยงานต่างๆที่นำมาแจก จ่ายนะครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการครับตอนนี้นะครับในจังหวัดน่านโดยเฉพาะถนนรอบๆในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับ น้ำท่วมสูงนะครับรถขนาดเล็กนี่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้เลยครับ
ค่ะ การอพยพประชาชนเนี่ยเริ่มมีการอพยพประชาชนแล้วหรือยังคะคุณเวนไตคะ
ไม่ได้ยินครับ
เริ่มมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วหรือยังคะ
อ๋อยังครับโดยเฉพาะในตัวเมืองนี่ส่วนมากชาวบ้านจะอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็รอรับของแจกแต่ว่าบางจุดนั้นเป็นซอกซอยที่ระดับน้ำท่วมสูงนะครับ2 เมตรชาวบ้านออกมาไม่ได้คนก็ยังไม่ได้รับของแจกนะครับเพราะว่า เรือไม่สามารถเข้าไปแจกของได้ แล้วก็ถนนเทวราชนะครับซึ่งเป็นแล้วก็บริเวณสี่แยกประตูน้ำเข้มนะครับซึ่งถือเป็นย่านเศรษฐกิจวันนี้นะครับร้านค้าต่างๆแล้วก็ตลาดสดรวมถึงธนาคารที่อยู่บริเวณนี้นะครับก็ปิดให้บริการ1วันนะครับตลอดจนโรงเรียนนะครับแล้วก็สถานที่ราชการที่อยู่ในเขตเทศบาลก็ปิดอย่างไม่มีกำหนดนะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้การช่วยเหลือดูแลประชาชนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆนะครับพยายามเข้าไปแจกข้าว น้ำแล้วก็อาหารให้กับชาวบ้านนะครับเพราะว่าหลายจุดนั้นก็ยังไม่ได้รับแจกครับ
ค่ะน้ำตอนนี้ เริ่มที่จะลดความเชี่ยวกรากลงบ้างหรือยังคะเพราะว่าเห็นบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสน้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวกรากโดยเฉพาะในช่วงที่ไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองนะคะ
ครับน้ำก็ยังไหลอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าดูจากเมื่อวานแล้วก็วันนี้เนี่ยลดระดับลงไปประมาณแค่10 เซนนะครับแต่ว่าระดับน้ำยังท่วมสูงอยู่นะครับยังน่าเป็นห่วงอยู่ถ้าวันนี้ถ้ามีฝนตกลงมาอีกนะครับก็คาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตั้งแต่ตอนที่คุณเวนไตไปอยู่ที่จังหวัดน่านเนี่ยมีฝนตกลงมาเพิ่มบ้างหรือยังคะ
เมื่อวานมีฝนตกตลอดทั้งวันเลยครับแต่ว่าช่วงเช้าวันนี้ยังไม่มีฝนตกนะครับแต่ว่าครึ้มๆนะครับยังไม่มีแดดออกครับ
ค่ะได้พูดคุยกับชาวบ้านไหมคะว่าเขามีความคิดเห็นเรื่องอย่างไรบ้างในเรื่องของการเตรียมการรับมือน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าทางหน่วยงานราชการก็มีการประกาศเตือนแล้วก็ชาวบ้านเองนะครับก็เฝ้าระวังเพราะว่าในปี 2549 นั้นพวกเขา เคยเกิดปัญหาน้ำท่วมหนักมาแล้วนะครับในปี 2549 ดังนั้นปีนี้นะครับก็คือเฝ้าระวังหลังจากที่รู้ว่า พายุดิเพรสชันไหหมานะครับจะเข้ามาก็มีการเตรียมแล้วก็บางคนก็ขนของเครื่องใช้ขึ้นทันนะครับแต่ว่าน้ำมันมา ค่อนข้างจะไวนิดนึงนะครับแล้วก็ อาหารการกินตอนนี้ชาวบ้านพยายามที่จะกักตุนนะครับอาหารบางคนก็ออกไปซื้อไกลนะครับเพราะว่าบริเวณย่านที่เขาอยู่เนี่ยร้านค้าอะไรตลาดพวกนี้ก็คือไม่มีอาหารการกินไม่มีสิ่งของที่จะใช้กักตุนนะครับก็ต้อง
ค่ะ
บางคนต้องออกไปประมาณ2 กิโลครับ
ค่ะจนถึงตอนนี้มีรายงานผู้ที่บาดเจ็บผู้ที่เสียชีวิตจากน้ำท่วมที่น่านบ้างหรือยังคะ
ที่จังหวัดน่านยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแต่ว่าชาวบ้านบางคนต้องการ ยาที่ป้องกันโรคฉี่หนูนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำแล้วก็มีขยะอะไรลอยเต็มไปหมดครับ
ค่ะมีการประเมินหรือยังคะว่าระดับน้ำที่น่านเนี่ยมันจะลดลงเมื่อไหร่นะคะ
จากการพูดคุยกับนายกเทศมนตรีเทศบาลนคร จังหวัดน่านนะครับก็คือ
ค่ะ
ประมาณอีก 2-3 วันนะครับถ้าหากฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกลงมาระดับน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณเวนไตชัยวงศ์ผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS รายงานมาจากพื้นที่เขตเทศบาลเมือง ในจังหวัดน่านนะคะจนถึงตอนนี้ระดับน้ำค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะในเฉพาะในพื้นที่ของเขตเทศบาลบางจุดนั้น1เมตรกว่าบางจุดก็อาจจะท่วมสูงถึง2เมตรด้วยกันนะคะโดยมีรายงานว่าน้ำในแม่น้ำน่านนั้นสูงกว่าจุดที่ เกินกว่าจุดวิกฤตมาถึง1เมตรกว่าๆด้วยกันนะคะดังนั้นก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะที่ต้องอยู่ในบ้านเรือนท่ามกลางกระแสน้ำท่วมนะคะบางจุดนั้นเรือไม่สามารถเข้าถึงเพราะว่าน้ำก็ยังคงไหลเชี่ยวกรากอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีค่ะเพราะว่าน้ำฝนยังไม่ตกลงมาเพิ่มนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีฝนตกตลอดทั้งวันค่ะส่วนที่เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็มีรายงานน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่า ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ก็ยังท่วมอยู่ในพื้นที่ลุ่มและมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงเพราะว่ามีฝนตกต่อเนื่องค่ะดังนั้นเจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนประชาชนให้เก็บทรัพย์สินไปไว้ในที่ปลอดภัยเพราะเกรงว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำหัวฝายจะล้นสปิลเวย์นะคะแล้วก็จะทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเราก็จะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสมจิตรุ่งจำรัดรัศมีผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS รายงานมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะคุณสมจิตคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสตาครับ
ค่ะ ค่ะคุณ
ครับ ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
และก็แม้ว่าระดับน้ำส่วนใหญ่นะครับ จะลดลงในภาพรวมของเมืองแม่สอดนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีหลายชุมชนนะครับ ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ ซึ่งตลอดคืนที่ผ่านมาทางนายอำเภอแม่สอดทางคณะผู้บริหารเทศบาลนะได้เร่งระดมนำเครื่องสูบน้ำนะครับ มาสูบน้ำบริเวณหน้าโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีระดับน้ำลดลง แต่ก็ยังมีชุมชนบริเวณถุงทองนะครับ ซึ่งมีน้ำท่วมขังและสูงนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางฝ่ายปกครองนะครับ ก็ได้นำถุงยังชีพไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าห่วงก็คือตอนนี้นะครับ ระดับน้ำในแม่น้ำเมยเริ่มสูงขึ้นแล้วครับ ซึ่งก็จะทำให้ราษฎรที่อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำเมยได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนั้นมันกินบริเวณกว้างเท่าไหร่คะอยากจะให้คุณสมจิตช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับส่วนมากจะเป็นบริเวณเขตเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ จากโรงพยาบาลแม่สอดลงไปนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าโรงพยาบาลแม่สอดลงไปนะครับ ไปจนถึงถนนสายแม่สอดค้างพิบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีหลายแห่งน้ำท่วมขังและทำให้โรงเรียน2แห่งนะครับปิดเรียนนะครับ วันนี้นะครับปิดเรียนครับ
ค่ะรายงานเรื่องการมีผู้เสียชีวิตที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากในตรงนี้สามารถยืนยันได้ไหมคะ
ครับก็เป็น ชายไทยนะครับ ที่พลัดตกลงไปในน้ำและก็เป็นเด็กพม่า1คนที่ออกมาซื้อของและก็ถูกไฟฟ้าช็อตนะครับ
ค่ะ
เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เด็กพม่าก็ได้รับการรักษา ซึ่งเป็นลูกของแรงงานพม่านะครับ ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดนะครับ ส่วนชายไทยก็ ตอนนี้ศพก็อยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดครับ
ค่ะสรุปว่ามีผู้เสียชีวิต1คนหรือว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บอะคะ
มีผู้เสียชีวิต1คนครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ1คนครับถูกไฟฟ้าช็อตครับ
ค่ะ ค่ะเป็นประชาชนที่เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บ1คนนะคะจนถึงตอนนี้มีอุปสรรคอะไรในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้างอะคะ
ครับตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้นำกระสอบทรายนะครับไปแจกให้กับร้านค้าต่างๆที่อยู่ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ครับแล้วก็นำถุงยังชีพไปแจกในจุดที่ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมมานะครับ ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้นะครับคือชาวบ้านก็ยังผวาดผวาจากอ่างเก็บน้ำนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดนี้เหลือประมาณ1
ค่ะ
เมตรครับถึงระดับสปินเวย์ซึ่งหากถึงระดับสปินเวย์แล้วเนี่ยน้ำก็จะเอ่อท่วมเข้ามาในเมืองแม่สอดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดด้วยใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ทาง นายปรีชาใจเพชรนะครับและทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดก็ติดตาม สถานการณ์ต่อเนื่องนะครับและก็มีการประกาศเตือนประชาชนให้ระมัดระวังเรื่องของอุทกภัยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาอยู่ครับ
ค่ะเริ่มมีการให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วบ้างหรือยังคะ
ครับในพื้นที่ของเทศบาลนครแม่สอดนี้ก็ยังไม่มีการอพยพนะครับเพราะว่า ชาวบ้านสามารถ ยังพออาศัยอยู่ในบ้านเรือนของตัวเองได้อยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เห็นคุณสมจิตบอกว่ายังคงมีฝนตกอยู่มันมีความเสี่ยงในเรื่องที่อาจจะเกิดดินถล่มขึ้นบ้างไหมคะ
ตอนนี้ดินถล่มเกิดขึ้นรอบนอกนะครับส่วนมากจะเป็นเส้นทางสายแม่สอดอุ้มผางอำเภอแม่สอดอำเภอท่าสองยางครับก็มีดินสไลด์ลงตามจุดต่างๆนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นปิดถนนนะครับ
ค่ะแสดงว่าการสัญจรโดยทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้อยู่
ก็ยังพอไปมาได้อยู่ครับ
ค่ะแต่ว่าในเขตเทศบาลเนี่ยตอนนี้การสัญจรเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโดยภาพรวมตอนนี้ก็สามารถไปมาได้แล้วครับในเขตเทศบาลนะครับจากก่อนหน้านี้มีหลายเส้นทางต้องหยุดต้องปิดการจราจรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสมจิตรุ่งจำรัดรัศมีนะคะผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS รายงานมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สอดนะคะระดับน้ำก็เริ่มที่จะลดลงแล้วแต่ว่ายังคงมีฝนตกอยู่สิ่งที่ชาวบ้านกังวลนั่นก็คือน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำเหนือเมืองนั้นเหลือระดับอีกเพียงประมาณเมตรเดียวเท่านั้นนะคะที่ระดับน้ำอาจจะล้นออกมาจากสปิลเวย์และอาจจะเข้าท่วมบ้านเมืองของบ้านเรือนของประชาชนได้แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและมีการประกาศให้ประชาชนนั้นเตรียมความพร้อมแต่ว่ายังไม่มีการอพยพนะคะส่วนระดับน้ำที่ท่วมมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานผู้ที่เสียชีวิต1คนและบาดเจ็บ1คนจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก